สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ ประจำวันที่ 6 มีนาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 4 กับ 7 0 0 0 1 0 3 0 4 0 7 3 0 3 3 3 4 3 7 3 9 3 7 0 0 4 7 4 7 3 1 3 7 แล้วก็ 430 นะคะ จับคู่ก็ 0 3 3 0 0 4 4 0 4 7 7 4 นะ ก็ขอเป็นเพื่อนทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปอังกฤษของเราคราวที่แล้ววันศุกร์แตก 3 เด้อ 7 1 1 1 กับ 4 7 กับ 0 นะคะ 1 0 1 1 1 3 1 4 1 7 1 9 4 0 4 1 4 2 4 3 4 7 4 9 นะ 1 0 7 7 1 4 2 4 0 7 4 2 เนาะ จับคู่ก็ 1 0 1 4 1 7 4 0 4 1 4 7 นะ อังกฤษกับรัสเซียมาแนวทางเดียวกันเด้อ วันนี้ทั้ง 3 แนวทาง 4 มาเหมือนกันทั้ง 3 แนวทางเนาะ ต่อไปเยอรมนี 9 กับ 2 4 กับ 6 9 0 9 1 9 2 9 4 9 6 9 7 2 0 2 1 2 4 2 6 2 7 9 2 6 6 4 2 7 4 2 9 4 6 จับคู่ก็ 9 2 9 4 9 6 นะคะ 2 4 2 6 2 9 เนาะ หรือจะจับ 9 2 9 4 2 6 4 6 6 9 9 6 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ 4 มาเหมือนกันเด้อทั้ง 3 แนวทางเนี่ย อังกฤษกับรัสเซียเยอรมันต่างจากเขาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีเฮงๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ